สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดจันยานกดเยอะๆนะคะเดี๋ยวดิฉันจะให้ไปฟังคลิปคลิปหนึ่งแล้วหลังจากคลิปนี้เนี่ยฟังแล้วดิฉันได้ดูแล้วมีความคิดว่าอาจจะต้องนำเสนอทางทีมงานของทนายตั้มว่าไหนๆถ้าเราจะฟ้องคนหนึ่งแล้วเล่นอีดอกนี้อีกสักดอกหนึ่งด้วยดีไหมเพราะว่ารู้สึกว่าตอแหลมากค่ะ
มีการสนทนากันระหว่างคนที่สนิทกับทนายตั้มนะผมขออนุญาตใช้ชื่อนะฮะเพราะว่าเราไม่ได้ไปใส่ร้ายอะไรเขานะอ่าทนายตั้มนะครับหนึ่งก็คือทนายตั้มที่เป็นคนสนิททนายตั้มชื่อย่อออ่างนะครับแล้วก็กับทางป้าคนหนึ่งนะครับที่อเมริกาเนี่ยเขามีการสนทนาแต่ผมจำได้นะก่อนหน้านั้นคุณนางเคยบอกว่าคุณนางไม่ได้อยู่ในสายสนทนานั้นใช่หรือไม่ฮะ
พี่อุ้มดึงเข้าไปนาดึงเข้าไปแต่นางก็เห็นว่า
อืม
นะคะคุณมันมีหลักฐานว่าพี่อุ้มบอกว่าน้องนางน้องนางนะคะก็แคปไปหมดแหละน้องนางน้องนางหรือพี่นางนะคะเขาก็เรียกพี่นางฉันเขาเรียกน้องนางคุณนางอ่าตั้มรออยู่ ลุงพลรออยู่ป้ารออยู่รีบไปเข้าประชุมสายด่วนนางก็เลยแบบว่านอนอยู่อ่ะเพิ่งตื่นอ่ะเพราะว่านางอยู่แคนาดามันไม่เหมือนกันกับประเทศไทยเวลาไม่ตรงกันนางก็งงเงียจะเข้าไปอ่ะก็คือเขาเลิกแล้วอ่ะแล้วทางนี้ก็เรียกร้องที่จะเอาคลิปเสียงจากนางนะคะ
อืม
ฟ้องเองนะถ้าเล่นเล่นสูงแล้วเพราะทนายทนายท่านนี้ก็ไม่เหมือนทนายท่านอื่นด้วยนะคะเนาะเขามี rate ที่สูงเขาก็เอาตาม rate เขานะคะเหมือนดาราฟ้องคนธรรมดาน่ะเขาฟ้องสิบล้านเห็นไหมคะร้องไห้เลยมาทีไรก็ด่าด่าเขาก็แคปทุกด่านะคะแคปทุกด่าสุดท้ายก็ฟ้องเรา
อืม เรื่องนี้ผมผมมองว่าถ้าเจรจากันได้นะนางถ้าเจรจากันได้ประเด็นที่มีการสัมภาษณ์ออกรายการทีวีเนี่ยถ้าเป็นไปได้ถ้าเจรจากันได้ผมก็อยากจะให้เจรจากันหลังไมค์จะขอโทษขอโพยหรือจะคุยอะไรกันหลังไมค์ผมว่าจบดีกว่าอย่าให้มันเป็นคดีความเลยเพราะว่าถ้ามันเป็นคดีความแล้วมันมันยาว
อันนี้ อันนี้นะคะ
อืม
ฟังนะฟังนะอันนี้เจตนาลุงนะคะไม่ได้ใส่ร้ายทนายนะเขาคงนะคะฟังจากนะคะที่ตามที่พวกนางพูดว่ามีการตกลงกันจริงนะคะอันนี้แหละเขาคงนึกเขาก็เลยพูดว่าเอ๊ะผู้ใหญ่ตกลงจริงนะคะแต่สรุปนี่ตกลงจริงนะนะคะลุงก็ไม่ได้ผิดอันนี้นางว่านะแต่แต่นางก็เลยไปพูดให้แล้วแก้ให้ลุงแล้วว่าแต่ไม่ได้รับค่าจ้างนะเขาไม่เอาค่าจ้างเรานะลุงอันนี้จริงไม่ได้รับจากนางนะไม่ได้เข้าส่วนตัวลุงกับป้าก็เข้าใจแล้วอ้าวเหรอคะคุณนางใช่ใช่ไหมจ้าดอกเขาไม่ได้รับกับนางจริงๆนะนางไม่ได้โกหกลุงกับป้าก็เข้าใจแล้วป้าก็บอกว่านะคะป้าก็ว่าแล้วนะคะว่าแล้วป้าก็ชอบนะคะทนายนะลุงก็ชอบเราก็ว่าอยู่เราก็ดูออกว่าใครดีไม่ดีป้ากับลุงพูดอย่างนี้เลย
อืม อืม อ๋อหมายความว่าคุณนางเนี่ยก็ได้ไปบอกกับลุงกับป้าแล้วด้วยว่าเขาไม่ได้รับนะค่าจ้างค่าอะไรไม่มีการรับไม่มีการอะไรคือแต่พอดีตรงนั้นมันไม่ได้ออกสื่อแต่ไปคุยกันหลังไมค์ถูกต้องไหม
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะคุยนานด้วยคุยยาวกันจนกว่าจะกลับนะนั่งคุยกับลุงกับป้าแล้วป้าก็ไปธุระไปดูลุงเสือเพราะลุงเสือไม่สบายก็คุยกันจนแบบได้กอดกันเข้าใจกันแล้วก็ฝากบอกว่าอย่าไปว่าคนนี้นะคนนี้คือสายลับของหนูนะป้าอะไรเงี้ยป้าบอกไม่ไม่ไม่รู้อยู่อะไรเงี้ยก็คือคุยกันทุกเรื่องนะคะทุกเรื่องนะว่า
อืมอืม อืม อืม
อ่าอ่าคนนี้คนนี้นะก็ก็ให้อ่า นะคะก็ยังให้กำลังใจอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะคะก็ก็มันก็มีแหละนะคนเรานะคะก็แกล้งไปตีตีฝั่งนี้แต่ไปเอาข้อมูลฝั่งนั้นมันก็เป็นธรรมดาก็ปล่อยปล่อยเข้าไปอะไรเงี้ยป้าบอกมาป้าเข้าใจป้าเข้าใจคือนะคะแล้วเรื่องต่างๆนานาเนี่ยลุงป้าก็เปิดเผยและนางก็บอกว่าอันไหนพูดแล้วเข้าข้อกฎหมายนะคะเราก็อย่าพูดถ้าเราไม่รู้เราก็ไม่ผิดหรอกนะคะถ้าเราไม่รู้เพราะว่าที่ลุงพูดเนี่ยลุงก็ได้ยินแค่นางพูดกันพูดกันไงว่ามีการตกลงนะนะคะนางก็เลยบอกว่าแล้วก็มีการดึงแกเข้ามาในในในที่ประชุมแต่ไม่รู้ว่าลุงเข้ามาทันหรือไม่หรือได้เข้าหรือไม่แต่นางไปเนี่ยนะคะมันมีการกำลังประชุมสายอยู่แต่นางเข้าไปไม่ทัน
อืม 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 อืม
ประชุมสายอยู่นะคะ
อืมอันนี้ผมได้ยินมาตอนแรกคุณก็พูดแบบนี้แหละว่าคุณน่ะไม่ได้อยู่ในการที่เขาคุยกันดังนั้นเนี่ยคนที่จะรู้ก็จะมีแค่สองคน นั่นก็คือถ้าฝั่งนู้นก็จะเป็นคุณออ่างฝั่งฝั่งที่สนิทกับคุณนางก็เป็นป้าต่อเต่าถ้าสมมติเขามีการคุยกันจริงนะมีการคุยกันจริงมันก็จะรู้กันแค่สองคนเพราะคุณนางก็เข้าไปไม่ทัน อืม
แต่ว่าแต่ว่านางได้หลักฐานจริงคือเขาเขาเขากำลังนั่นอยู่ก็เลยได้แคปไว้มันมันมันเห็นว่ามีการประชุมสายอยู่มีชื่อลุงด้วยแล้วก็พี่ออบอกว่าเนี่ยตั้มรออยู่รีบเข้าไปรีบเข้าไปคือหลักฐานคุยกันมันมีหมดแหละคุยกับทนายก็มีหลักฐานแต่ว่าเราไม่ได้เซ็นนะคะถ้าสู้กันทางด้านกฎหมายมันมีมันมีความเสี่ยงห้าสิบห้าสิบนะคะห้าสิบห้าสิบความหมายว่า
อืม อืม
คุณไม่ได้เซ็นเป็นลายลักษณ์อักษรว่าจ้างเขานะเนี่ยโอกาสแพ้ก็มีโอกาสที่จะชนะก็คือก็คือคุณมีไลน์การคุยกันกับทนายจริงคุณอาจจะชนะศาลอาจจะเห็นข้อมูลตั้งแต่การติดต่อผู้หญิงคนนี้ทุกอย่างที่แคปไว้แล้วก็คุยกับทนายแคปไว้นางแคปไปหมดก็
อืม
<laughs> เพราะว่าแคปเพราะว่าโดนนะคะโดนว่าเป็นยายป้าแอบอ้างนะคะแอบอ้างตอนที่ว่าเขาว่าป้าแอบอ้างที่ไปออกช่องทนายก็เลยทำให้นางนะคะรีบไปแคปเลย
อืม อืม
ซึ่งทนายก็บริสุทธิ์ใจนะคุยกับนางอะไรทนายไม่เคยลบแชทเลย
อืม
ทนายก็บริสุทธิ์ใจท่านไม่ลบแชทแล้วก็พูดอย่างลูกผู้ชายแล้วก็ขอบคุณแล้วก็ไม่เคยว่าจะฟ้องใครจากปากทนายเอง
อืม ก็โดยสรุปนะผมก็เห็นแล้วนะฮะในแชทข้อมูลตรงนั้นเขาก็พูดชัดเจนแล้วว่าเรื่องของเงินเนี่ยเขาไม่ได้รับอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาประกาศไปชัดเจนแล้วว่าเขาทำคดีเนี้ยเขาไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายในเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าค่าวิชาชีพอ่ะเขาก็ไม่ได้คิดอยู่แล้วนะฮะอืม
นี่แหละนางถึงไปไป save ลุงแล้วบอกว่าต่อไปนี้ใครถามเรื่องนี้ก็บอกว่าไม่รู้ให้ไปถามนะคะอ่าเจ้าตัวเขาเองนะคะแค่นั้นใครเชิญออกช่องไหนก็อย่าไปแล้วนะลุงอะไรเงี้ยนางบอกเพราะว่า
ค่ะคงได้ฟังกันชัดๆแล้วนะคะว่ายายนางแคนาดาเนี่ยเวลาดิฉันไปถามว่าคุณตอบมาซิว่าตอนที่เขาคุยกันน่ะ คุณได้อยู่ในเหตุการณ์คุณได้ยินกับหูคุณเป็นประจักษ์พยานด้วยหรือเปล่าก็ไม่ยอมตอบพูดไปเรื่อยว่าแคปไว้หมดมีหลักฐานอย่างนู้นอย่างนี้เลี่ยงไปเลี่ยงมาพอไปออกช่องประกรณ์ ก็ยอมรับว่า ตัวเองไปเข้าสายไม่ทันไปเข้าสายเนี่ยเขาเลิกประชุมกันแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ การที่นางแคนาดามาบอกว่าการประชุมสายครั้งนั้นเนี่ยมีการตกลงเรียกเงินกันทนายตั้มส่งคนไปเรียกเงินสามล้านจริงๆเป็นเรื่องจริงเนี่ย ถามว่านางแคนาดาเอาคุณภาพไหนไปยืนยันคะว่ามีการเรียกเงินจริงๆเพราะเธอไม่ได้ยินไม่ได้อยู่ในการประชุมสายเธอบอกแต่ว่านี่เห็นไหมแคปไว้ว่ามีการประชุมสายมีการมาเรียกเข้าประชุมสายแต่สาระสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ว่ามีการประชุมหรือไม่มันอยู่ที่ว่าเขาพูดอะไรกันในที่ประชุม ในที่ประชุมเขาอาจจะพูดกันแค่อย่างที่อุ้มออกมาบอกว่าพูดกันว่า เอฟ ซี ทางชัยพลอยากจะ ตอบแทนน้ำใจอยากจะช่วยเหลืออยากจะสนับสนุน ทำอย่างไรได้บ้าง อุ้มก็บอกว่า ก็ด้วยการโอนบริจาคทำบุญกับมูลนิธิทำได้เป็นการสนับสนุนกิจการของมูลนิธิอย่างหนึ่งซึ่งตั้มเป็นคนดูแลมูลนิธินี้อยู่ในฐานะเลขานุการของมูลนิธิและมูลนิธินี้ก็มีเป้าหมายที่จะช่วยเหลือคนไปให้การศึกษาให้มอบทุนการศึกษาแก่เด็กๆบ้างจัดอบรมเรื่องกฎหมงกฎหมายควรรู้กับเด็กๆบ้างแล้วก็ยังช่วยเหลือคนที่มีคดี คนยากจนที่จะต้องเอ่อใช้ทนายแล้วไม่สามารถจะมีเงินจ้างทนายได้ถ้าเป็นเคสกรณีดีๆที่เราสนใจเราก็ไปช่วย เขาอาจจะตกลงกันแค่นี้ก็ได้จริงไหมคะนางแคนาดาเอาตรงไหนมายืนยันว่าสิ่งที่ชัยพลพูดเนี่ยเป็นจริง ว่าทนายตั้มเรียกเงินสามล้านและกลายมาเป็นเสียชื่อเสียง ปัญหามันอยู่ที่ว่าตอนท้าย ทนายตั้ม ไม่ได้รับปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นนะคะมันคนละเรื่องกันและที่ตอนที่ทนายตั้มปฏิเสธไม่รับตอนท้ายน่ะนางแคนาดาไม่พูดให้เคลียร์ว่ามันเป็นอีกเรื่องหนึ่งไม่เกี่ยวกับเงินบริจาคมันเป็นเรื่องของสภาทนายที่นางแคนาดาไปเซ้าซี้ทนายว่าอยากช่วยเป็นห่วงกลัวทนายจะโดนเรื่องจะมีการโอนเงินไปแล้วทำทีเป็นว่าเนี่ยเป็นเงินค่าจ้างทนายนะทนายจะได้เอาตรงนี้ไปต่อสู้ได้เวลาที่โดนสภาทนายเรียกไปสอบถาม มันคนละเรื่องค่ะแล้วมันคนละบัญชีคุณไปขอบัญชีส่วนตัวกับทนายทำไมเรื่องนี้คุณไม่พูดออกมาตรงๆล่ะ ทำไมนางแคนาดาถึงเป็นคนตอแหลและเป็นคนหมกเม็ดแบบเดียวกันกับอีต้อยอเมริกาถึงคบกันได้ใช่ไหมทำไมคุณหมกเม็ดอย่างนั้นคุณเอาแชทสองแชท ซึ่งมันอยู่คนละเหตุการณ์เอามารวมกันแล้วทำให้คนเข้าใจว่าทนายปฏิเสธไม่รับเงินที่ไม่รับเงินมันเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ฉันพูดจนปากจะฉีกถึงรูหู อีนางแคนาดาก็ไม่ยอมเข้าใจยังเที่ยวร่อนแรดไปช่องนู้นช่องนี้เพื่อที่จะบอกว่าที่ลุงพูดลุงพูดความจริงลุงไม่ผิด ถ้าไม่ผิด พวกมึงจะกลัวกันหัวหดขนาดนี้เลยเหรอ มึงมีหลักฐานหรือเปล่าว่าในการตกลงกันที่ประชุมสายนั่นน่ะเขาพูดเรื่องอะไร มึงยืนยันได้ไหม เวลาถ้าไอ้พวยมาโดนคดีเนี่ยนางแคนาดาจะมาเป็นพยานมายืนยันไหมว่าหนูเข้าประชุมสายไม่ทันแต่หนูยืนยันว่าเขาพูดกันอย่างนี้ กล้ามายืนยันในศาลไหมคะ ดิฉันมีคลิปที่คุณบอกเล่าตั้งแต่ต้นนะคะ ไอ้เรื่องที่คนนั้นคุณรู้คนนู้นคนนี้จำได้คือมันเป็นตัวดิฉันที่เป็นคนขุดขึ้นมาว่ามันมีคลิปนี้นางแคนาดาพูดอยู่เล่าอยู่ถึงตรงนี้ว่า เข้าประชุมสายไม่ทันหนูนอนหลับ ตรงนี้มันมีชัดเจนนะคะ คุณยังนั่งยันยืนยันนอนยันอยู่อีกว่า ทนาย มีการเรียกเงินค่าวิชาชีพสามล้านจริง แค่พูดตรงนี้ก็คุณก็ใส่ไคล้ทนายแล้วนะคะ เพราะมันไม่มีอยู่จริง คุณไม่มีหลักฐานเป็นปากคำลอยๆของอีต้อย คุณไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์คุณเอาอะไรมายืนยัน ดิฉันถึงบอกว่า ถ้าจะมีการฟ้องร้องไอ้คนเนรคุณ น่าจะเล่นอีนี่ด้วยเพราะว่าไม่ยอมหยุดค่ะยังแรดไปตามทุกช่องแล้วก็มานั่งพูดอยู่ว่าที่ทนายเรียกเงินเป็นความจริงที่ทนายเรียกเงินเป็นความจริงที่ทนายเรียกเงินเป็นความจริงถ้าที่ทนายเรียกเงินเป็นความจริงจะเอาเงินหรือไม่เอาเงินมันเท่ากับที่ทนายไปบอกกับคนอื่นว่าผมทำคดีนี้ฟรีแปลว่าคุณกำลังบอกว่าทนายตั้มตอแหลโกหก เพราะถ้าไปเรียกเงินเขาแล้วไปบอกว่าทำฟรีนั่นคือโกหกค่ะ คุณปกป้องลุงคุณฉันปกป้องทนายของฉัน แล้วใครมีน้ำหนักกว่ากันฉันมีหลักฐานทุกอย่างว่าคุณไม่ได้อยู่ในความตกลงศาลจะเชื่อใคร ถามหน่อย คุณเอาอะไรมาพิสูจน์นี่คุณยังพูดว่าคุณไม่การันตีเรื่องสี่แสนป้าต้อยอาจจะแอบให้แล้วทนายไม่เปิดเผยก็ได้ ทนายไม่เปิดเผยได้ยังไง ในเมื่อทนายกาง statement ไปแล้ว นี่แหละค่ะสันดานของอีนางแคนาดาอีนี่มันทั้งตอแหลสารพัดพิษพูดออกมาแต่ละทีจะต้องมีคนเดือดร้อนไม่ทนายตั้มเดือดร้อนก็ไอ้พุยเดือดร้อน คนอย่างนี้คบไม่ได้จริงๆค่ะสมควรที่จะทำให้ถูกคนเขากลด่าไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนอยู่พวกตรงไหนไม่มีใครเขานับหัวกับมันแล้วเพราะเป็นคนสันดานเสียจริงๆยังจะตะเวนไปตามช่องอีก ตะเวนไปแก้ตัวอีก คนฝั่งคุณคนฝั่งไอ้พวยเขาก็ไม่เอาคุณด่าคุณทุกวัน คนอีกฝั่งเขาก็ไม่เอาคุณเพราะเขาเห็นความตอแหลของคุณความหมกเม็ดของคุณ คุณพูดและคุณช่อฉนในคำพูดของตัวคุณเอง คุณเอาสองเหตุการณ์มารวมกันหลอกให้คนเชื่อว่ามันเป็นเหตุการณ์เดียวกันเป็นเรื่องเดียวกันคุณไม่ยอมเล่าความจริงว่าที่ทนายตั้มเขียนมาปฏิเสธครั้งหลังเนี่ยมันคืออะไรคุณไปเซ้าซี้ขอเขาเรื่องอะไร พูดออกมาสิ พูดได้ไหม คนอย่างคุณเนี่ยนะ รีบกลับไปแคนาดาเลยค่ะ เพราะว่าแผ่นดินไทยจะได้สูงขึ้นอีกนิดหนึ่ง ถ้าคุณไปพ้นจากประเทศไทยซะ เพราะว่าไม่น่าเชื่อเลยว่าผู้หญิงตัวเล็กๆ หน้าตาสวยงาม จะโกหกปิ้นป้อนกะล่อนตอแหลและเป็นคนสารเลวได้ถึงขนาดนี้